หาดทรายดำนับว่าเป็นสถานที่ที่แปลก และมีไม่กี่แห่งในโลก ในประเทศไทยมีเพียงแห่งเดียวเท่านั้น คือที่อำเภอแหลมงอบ จังหวัด Trat หาดทรายดำนี้ มีความเชื่อเรื่องการรักษาโรคได้ด้วยการหมกตัวในทราย ทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่สนใจเดินทางมาที่หาดแห่งนี้ นอกจากหาดทรายสีดำแล้ว ระบบนิเวศที่นี่ยังเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นที่อาศัยที่อบอุ่นของสัตว์น้อยใหญ่
ที่กว้างใหญ่ และในวันนี้อยากให้เธอรู้ว่า